อีละครั้งเนาะที่เราจะมาหดสรงนําพระตามิตดของประเพณีของศาสนาพุทธเนา ตรงกันปีใหม่นอกก็ขอให้บั้ดดาท,ทุกคนให้อยู่ดีไม่แห้งเออระสิจาลงลบไข้ไข้เจ็บทุกอย่างให้มีแต่สิ่งดีๆงามๆเข้ามาในชีวิต ตอนนี้เข้ามาวัดแห่งที่สองแล้วเนาะเป็นวัดจุดที่สองสุนะนาจบดเซนซี่แล้วก็ไปออกนกประมาณนี้กษัตริยาโบราไมาเียใม่ไหมเขาวัดเขาว่าเนาะเเี็กนามดจะ้ไว้าใจวุสด เออสบายให้นำบูนนบุญหรืบุไรเนาะเอ้ปวหต้องมาแต่งตใสหมอกอกหัวหัเดไปออกเนเ้เกียสิสังไอ้ีเกียจสังกูบานจังบุไรีเน้ยไี้เกียสังกูบานัลายว่เออริยดีหัวไปออกออกไม่เาเออสุดยอดดีหัวกับวเสียงสีได้ใบ ก ha, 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 ha. ันที่จิตโบกินโบโตไม่นำกันพี่น้องว่าซอมาทำสบัดใบหลวงป่าได้เด้นอตอนนี้เขาว่าวัดที่สามแล้วเนาะเป็นวัดผู้วัดดังกล่าวเลยก็อยู่เขตสูงแน่เนาะสืบต่อโคดชงหนำพระ เป็นวัดแห่งที่สามตัวบรรยากาศสถานที่วัดกะจะแตกต่างนิดนึงแต่ว่าบรรยากาศก,ก,การฮดทรงนำพระกะโดยร่วมแลยกะจะขายคือกันเนาะจำนวนผู้คนมาเพร,ราะมันก็เป็นเป็นวันที่สองแล้วเนาะคนก็มาประมาณนี้แระบางๆไงมือทมิตรคือเป็นว่านนี้นอาจจะร้ายอยู่ วัดแห่งที่สี่ตัวกบตำภารกิจกดทรงนำพระเนาะในส่วงรงการสี่วัดนี่เป็นวัดหลวงเป็นวัดกลางของเทศบาลเมืองเอา่ละ